สวัสดีครับพี่เจษ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
เราสัญญาณมันชัดเป็น
เรามาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
สัญญาณมันชัดใช่ไหมนี่
ผมก็เพิ่งใช้งาน X Space ครั้งแรกนะไม่ใช่ Space X นะ X Space อ่า
อ่าเหมือนกันใช้ครั้งแรกเหมือนกัน ตั้งแต่ตั้งแต่ Morning Brief ถอยออกจาก Clubhouse ไปนะไอการที่ไลฟ์โดยที่เสียงเนี่ยเราไม่ได้ทำมาเลย แล้วคุณเจษก็เป็นคนบอกผมเองว่าไอ้เจ้าไอ้ Space ของ X เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจ ก็เลยเกิดเป็นการ Space ครั้งแรกของเราในวันนี้
ครับ
ครับผม
แล้วอ่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงก็แล้วกันนะอ่าล่าสุดเนี่ยมันก็มีโอ้เรื่องราวข่าวสารเกิดขึ้นหลายอย่างในแวดวงการเงินใช่ไหม
ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างพี่แบงค์ช่วงนี้
ก็ สัปดาห์ที่แล้วนะก็มีถ้าต้นสัปดาห์เลยก็มีเรื่อง DeepSeek ที่มาแข่งกับตัว ChatGPT แล้วก็สลับกันไปสลับกันมานะก็บอกว่าของจีนของก๊อปของปลอมบ้างทางฝั่งอ่า Microsoft ก็บอกว่าไปขโมยการ train ของ ChatGPT สุดท้ายก็เอาไอ้ตัวอ่า service ของตัว DeepSeek เอาเข้าไปไว้ในอ่าตัว Azure ให้กับผู้ใช้งานในของ OpenAI ได้ใช้โอ้แล้วก็มั่วซั่วไปหมดแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นทางฝั่ง tech เนี่ยเขย่าสุดแล้วก็มาที่กลางสัปดาห์ก็มีการประชุมเฟดซึ่งก็มติเป็นเอกฉันท์ว่าคงดอกเบี้ยแต่ statement ที่เพิ่มขึ้นมาในการประชุมครั้งนี้ก็คือผลของนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐและ tariff ที่อาจจะเกิดขึ้นมันทำให้เราอธิบายได้ค่อนข้างยากว่าจะส่งผลต่อเงินเฟ้ออย่างไรเป็นวงกว้างก็เลยขอ wait and see ไปก่อนก็คือสรุปก็คือธนาคารกลางกังวลว่าไอ้คุณทรัมป์เนี่ยจะตั้งกำแพงภาษีหรือเปล่าคือแกคงรู้มาลึกๆแหละว่าอ่าทำเนียบขาวเนี่ยก็คงจะตั้งกำแพงภาษีแน่ๆซึ่งล่าสุดก็วันนี้ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับเรียบร้อยว่าอ่าภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยจะถูกอ่า activate ก็คือลงนามแล้วก็มีผลบังคับใช้วันที่วันอังคารนี้ในขณะที่จีนเนี่ยที่มีกำแพงภาษีอยู่แล้วในบางสินค้าเขาบอกว่าจะขึ้นแทบจะทุกหมวดของสินค้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าโอ้โหเดือดสุดๆพี่เจษพี่เจษมองยังไงบ้างตลาดหุ้นสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงอ่ะ
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมทีเดียวนะ กับการประกาศเก็บภาษี อันนี้พี่แบงค์ดูแล้วใช่ไหมคือเขาเก็บทุกรายการเลยไหมหรือว่าเป็นบางหมวดบางหมู่ ผมดู
แทบจะทุกรายการเลยครับ อย่างบางอย่างตัวอลูมิเนียมเนี่ย เก็บก่อนหน้านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีก สิบ ก็จะเป็น หกสิบ นะ คือเขาแปลว่าอะไร คือเขาไม่ใช่เก็บกับเฉพาะสินค้าที่ไม่เคยเก็บ เก็บกับสินค้าที่เคยเก็บมาแล้วเป็นส่วนใหญ่ครับ
อืม ซึ่งค่อนข้างเหนือความคาดหมายว่าทรัมป์มันเลยใจร้อนแบบนี้นะโดยเฉพาะกับจีนเนาะ เพราะว่าเอาก็ตอนที่เขาดำรงตำแหน่งเขาก็บอกใช่ไหมว่า
อือฮึ
เอ่อ ให้เอาอะไรนะ เอ่อ ตัว TikTok อ่ะให้อเมริกาเนี่ยได้ถือหุ้นสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นึกว่าเขาจะไม่รีบเร่งการเก็บภาษี
อืม
อันนี้แบบมาถึงเก็บมาแบบนี้เนี่ย ผมว่าเอาตรงๆนะเป็นเป็นเป็นลบกับตลาดหุ้นเลยล่ะ เดือดเลย
อืม
คุณแบงค์ได้ยินเสียงผมเป็นไงเสียงผมก้องไหมนี่ผมมา
อือฮึ
เอ่ออัด X Space จากในห้องห้องลูกตอนนี้เสียงเสียงใช้ได้ไหมหรือคุณผู้ฟัง
ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่
ได้อยู่นะโอเค
โอเคอยู่โอเคอยู่
อืมเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นข่าวที่
ฮะ
negative surprise นะ ตอนแรกเนี่ยผมก็ลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายว่าที่จะเก็บภาษี นำเข้าจากตัวเอ่ออะไรนะแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยเขาจะแบบมีการถอยไหมอะไรเงี้ย ก็เห็นเขาอยากจะให้ดอกเบี้ยลง
อืม
ถ้าอยากจะให้ดอกเบี้ยลงก็ต้อง ไม่ทำให้ราคาข้าวของมันขึ้น ไปเก็บภาษีนำเข้าแบบนี้ราคาข้าวของมันก็
อือฮึ
มีแนวโน้มที่จะแพงขึ้นใช่ไหม โอ้โหเป็นข่าวไม่ดีกับตลาดหุ้นเลยล่าสุด
อืม ครับ
เหมือนบิตคอยน์หลุดแสนนะ บิตคอยน์หลุดมาเก้าหมื่นแปด
ใช่
ก็ ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าอ่ะแต่ว่า ถ้าถามผมนะแบบว่า เอ่อวันพรุ่งนี้เนี่ยตลาดไม่น่าจะตอบรับในเชิงดีเท่าไหร่อ่ะคุณว่าไง
ใช่ๆเห็นด้วยอย่างนั้น ผมผมมอง move อย่างนี้นะว่า คือตอนแรกอ่ะมันมีข่าวว่าจะตั้งกำแพงภาษีเลยทันที activate วันเสาร์เนี่ยที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าข่าวจริงออกมาวันเสาร์เนี่ยยังไม่ได้เซ็น แล้วพอเซ็นจริงก็เซ็นเพื่อเลื่อนออกไปที่ตอนวันอังคาร ยังมีลุ้นอยู่นิดๆ คุณเจษถ้าจำได้เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทรัมป์ส่งเครื่องบินของกองทัพนะ เอาผู้อพยพไม่ใช่ผู้อพยพผู้นะผู้เข้าสหรัฐผิดกฎหมายชาวโคลัมเบียกลับไป ที่ประเทศโคลัมเบีย
อ่า
แล้ว แล้วประธานาธิบดีโคลัมเบียก็บอกว่าไม่ไม่รับต้องแบบว่าต้อง treat คนเหล่านี้อย่างมีมนุษยธรรมทรัมป์บอกว่าถ้าไม่เอากลับฉันจะขึ้นภาษี สุดท้ายประธานาธิบดีก็ยอมแล้วก็ลำเลียงคนกลับมาได้ทันผมยังมองว่าเอียงลึกๆว่า มันเป็นคำขู่หรือเปล่าเพราะเวลาลงนาม Executive Order มันก็ลงได้มันมันลงได้มันก็แปลว่ามันยกเลิกได้ไหม มันแปลว่าตอนเนี้ยมันบอลมันอยู่ที่แคนาดาเม็กซิโกและจีนแล้ว ที่จะต้องคุยกับทีมของทรัมป์ ว่าจะยอมให้เขาขึ้นจริงหรือเปล่า หรือต้องถามกลับไปว่าจริง ๆ แล้วคุณอยากได้อะไรถ้าไม่ขึ้นภาษี ผมคิดว่ามันอาจจะมีเกมแบบนั้นอยู่ แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ได้อยู่หน้าข่าวไง พอมันไม่ได้อยู่หน้าข่าว เราก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าคนอย่างทรัมป์อ่ะผมคิดว่าเขาเป็น deal maker สุดท้ายนะเขาทำทุกอย่างก็เพื่อให้ประโยชน์กลับมาที่สหรัฐ แล้วเกมนี้เขาเปิดหน้าไพ่แบบเนี้ย ผมมีความเห็นว่าก็คือเขาอยากให้โรงงานทุกโรงงานมันกลับมาตั้งที่สหรัฐอ่ะ ก็ move แบบแรงๆก่อน move แบบรุนแรงก่อนให้เห็นเลยโชว์ว่าฉันทำจริงนะ แล้วก็เรียกทุกคนเข้าสู่โต๊ะเจรจา ผมเห็นแบบนั้น อืม
อาจจะแบบอย่างนี้ไหมว่าเก็บไปก่อนแล้วถ้าจีนยอมยก TikTok ให้แล้วเดี๋ยวค่อยยกเลิกอะไรอย่างนี้ป่ะ
แบบเอา เอา TikTok ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงไม่ยอมอะ
ไม่หมายความว่าเก็บไปก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ไงแต่ถ้าเกิดว่า จีนยอมแบ่ง TikTok ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยกเลิกการเก็บ
ใช่ อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้น
อาจจะแบบว่าเริ่มต้นด้วยการเก็บก่อนแล้วถ้าเกิดเม็กซิโกจัดการเรื่องอะไรนะ immigrant คนเข้าเมือง
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ค่อยไปยกเลิกทีหลังอะไรอย่างนี้ไหมแต่ว่า
ใช่
ถ้าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้มันไม่ดีเลยนะพี่แบงค์เพราะว่าผมไปดูข่าวบลูมเบิร์กนะเขาก็บอกว่า
ใช่
อ่าแคนาดาก็ตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีโต้กลับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยกับสินค้าทุกรายการที่นำเข้าจากสหรัฐอะไรเงี้ยคือมันการตอบโต้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วด้วยในเวลาเดียวกันเนาะก็
ใช่ อืม อืม
อืมเสียเสียมุดใช้ได้เลยต้องดูกันว่าเอ่อแล้วอย่างเงี้ย
ถูก
bond yield มันจะปรับตัวตอบสนองยังไงเพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันก็มีตัวเลขเขาเรียกว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่เฟดเนี่ยเขามักจะดูกันนะเขาเรียกว่า พี ซี อี ใช่ไหมมันก็ออกมาแบบ
ครับ
ศูนย์จุดสอง ตามที่ตลาดคาดแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นลบกับกับไอตัวตลาดบอนด์นะถ้า
อืม
bond yield ดีดขึ้นแรงๆเงินดอลลาร์แข็งๆอย่างเงี้ยตลาดหุ้นก็อาจจะได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยเช่นเดียวกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มันก็เลยส่งผลมาถึงตลาดที่มันไม่ได้ปิดทำการไง คือคริปโต ผมว่าไอ้การที่ Bitcoin แล้วก็ Altcoin หลาย ๆ ตัวเนี่ย ปรับฐานลงอยู่ตอนนี้ส่วนหนึ่งอ่ะก็เพราะว่าไปเก็งกันแล้วแหละว่าเงินอาจจะ move to safe haven ก็คือกลับเข้าดอลลาร์แล้วอาจจะเข้าสู่โหมดช่วงแข็งอีกทีหนึ่ง แต่ แต่ผมว่าชาว X ก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย Bitcoin มันเป็น digital gold ไม่ใช่เหรอ ถ้ามองในมุมนี้คือถ้าเอาปลอดภัยราคาทองอาจจะวิ่งก็ได้ ผมมองว่ามันดูจะเป็น investment asset มากกว่านะ ตอนนี้ Bitcoin มันอาจจะเป็นอย่างนั้น มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจวันนี้ อาจารย์กอบศักดิ์โพสต์ไว้เมื่อตอนเช้า พี่เจษเล่ามาให้ทุกคนฟังหน่อย percentage ของเขาเรียกว่า อ่า การส่งออกแล้วกัน การเทรดไอการเทรดของแคนาดา เม็กซิโก และจีนเนี่ยมีสัดส่วนเท่าไหร่ต่อ gdp นะ เม็กซิโกเนี่ยมีสัดส่วนการค้าระหว่างประเทศเทียบต่อ gdp เนี่ย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แคนาดาเนี่ยมีสัดส่วนการค้าต่างประเทศนะ เทียบเป็นประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อ gdp จีนมีสัดส่วนการค้าของประเทศจริงจริงๆจีนและจีนเนี่ยเขาสามขาชัดเจนเลย ส่งออกบริโภคในประเทศ แล้วก็เรื่องของภาคเอกชนลงทุน จีนเนี่ยมีการค้าระหว่างประเทศสัดส่วน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สหรัฐเนี่ยมีสัดส่วนการค้าระหว่างประเทศ พึ่งพาก็คือเศรษฐกิจพึ่งพาการส่งออกเนี่ยเท่าไหร่ สหรัฐเนี่ยน้อยสุดในสามประเทศนี้นะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คราวนี้ดูต่อ แล้วแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยส่งออกมาที่สหรัฐเยอะขนาดไหน ปรากฏว่าส่งออกของแคนาดามาที่สหรัฐคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด ในขณะที่เม็กซิโกเนี่ยคิดเป็นมูลค่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
พอเห็นแบบนี้
มันมันแทบจะทั้งหมดเลยนะอืม
พอเห็นแบบเนี้ย ใช่ พอเห็นแบบนี้อาจารย์กอบศักดิ์ก็เลยบอกว่าเหมือนทีมทรัมป์วางหมากไว้แล้วว่าถ้าขึ้นแบบนี้มันเรียกเขากลับมาเจรจาและต่อรองได้แน่ๆ เพราะ Impact ต่อความแย่ต่อเศรษฐกิจเนี่ยแคนาดากับเม็กซิโกโดนเต็มๆ
อ่า
ใช่
ก็แคนาดาเม็กซิโกเล่นส่งเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกทั้งหมดเนี่ย <clears throat> ไปสหรัฐแต่สหรัฐจะนำเข้าจากแคนาดาเม็กซิโกมันเป็นสัดส่วนที่ไม่ได้ใหญ่ใช่ไหม
อืม ใช่
พอเป็นอย่างนี้มันก็คือทั้งฝั่งแคนาดาเม็กซิโกเจ็บหนักต้องทำอะไรตอบแทนแหละมันก็คือเป็นเกมที่ทรัมป์เขาน่าจะมองแล้วล่ะว่าเขาได้เปรียบอย่างชัดเจนจริงๆรวมกระทั่งจีนก็เหมือนกันที่เศรษฐกิจกำลังล่อแร่ล่อแร่อยู่แบบนี้อ่ะมาลุ้นกันสรุปก็คือถ้าเป็นแบบนี้ต้องมาลุ้นกันว่าแคนาดาเม็กซิโกจีนเนี่ยจะยอมให้เขาเรียกว่าอะไรนะทรัมป์เนี่ยเขาจะยอมถอยให้บ้างหรือเปล่าเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอภาษีแบบนี้นะครับก็แต่ว่าผมว่า
อืม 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 อา
first reaction ของตลาดพวกนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะยกเว้นว่ามันมีมันมีอะไรนะมีอะไรแบบที่คุณบอกอะมีการเจรจาเกิดขึ้นแบบ last minute หมายความว่าไงคุณแบงค์หมายความว่ามันยังยังยังได้ถึงวันอังคารเหรอผมนึกว่ามันเริ่มหนึ่งกุมภา
อืม ใช่ คือเขา effective วันอังคารครับ เพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ยก็คือสามารถที่จะถอนคำสั่งออกได้เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
ก็คือพูดวันเสาร์แต่เริ่มปฏิบัติวันอังคารทำเหมือนกรณีของประเทศที่เขาทำกับโคลัมเบียก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ ทำเหมือนกันเลย
อืม
นะ ซึ่ง ซึ่ง move แบบเนี้ยจะเห็นว่ามันแปลกไม่เหมือนกับทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ตอนทรัมป์ตั้งกำแพงภาษีกับจีนเนี่ย ขู่ก็ขู่นะ แต่ตอนเซ็นคือมีผลทันทีหลังเซ็น แปลก มันก็เลย มันก็เลยค่อนข้างไปในทางว่าสงสัยวันอัง วันจันทร์เนี้ยตลาดอาจจะปรับฐานแหละ น่าจะปรับฐานเพราะไม่รู้ว่าเจรจากันได้หรือเปล่า อ่ะสมมุติว่าปรับฐานอย่างนี้แล้วกันคุณเจษวางแผนในเชิงกลยุทธ์การลงทุนน่ะทำยังไงคนมีหุ้นอเมริกาอยู่ควรทำไงคนมีหุ้นจีนอยู่ควรทำยังไงควรรอดูอะไรบ้าง
ความรู้สึกลึกๆก็ยังมองเป็นมุมมองเชิงบวก กับตลาดหุ้นโลกอยู่ไม่รู้เพราะอะไรทรัมป์ก็เพิ่งจะเริ่มดำรงตำแหน่งกันได้
อืม
เท่าไหร่นะสิบวัน หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์
อืม
เท่านั้นเองนะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ตลาดยังไม่น่าจะเป็นแบบช่วง correction นะปีแรกที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ตลาดแบบได้รับอานิสงส์ขาบวกซะมากกว่าเออไปคิดแบบนั้น
อืม อืม
เออ
โอเคก็แปลว่าย่อลงมาก็ คงไม่ขายหรอกส่วนหาจังหวะซื้อไหมอาจจะต้องรอพิจารณากันหน่อยนิดนึง
อืม ฟังดูจากคุณแล้วต้องลุ้นนะมันยังไม่จบนะเรื่องนี้มันยังไม่จบต้องรอลุ้นว่าวันจันทร์หรือไปจนถึงเช้าตรู่วันอังคารเนี่ย
อืม
มันจะมีการเจรจาอะไร แบบที่เกิดอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่แบบเขาทรัมป์จะส่ง ผู้นำเข้าผิดกฎหมายไปโคลัมเบียโคลัมเบียไม่รับใช่ไหมสั่งขึ้นภาษีปุ๊บแป๊บเดียวรับกลับเลยใช่ไหมต้องดูว่า
อือฮึ <chuckles> ใช่
เอ่อเขาจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่าจากทางสามประเทศนี้แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า สำหรับจีนเองเนี่ยถ้าทำ
ใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะผมคิดว่ามันต้องดูด้วยว่าสิ่งนี้มันถูก price in หมายความว่าตลาดเนี่ยรับรู้ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ตอนเลือกตั้งแล้วหรือยัง ผมว่าก็รับรู้ไปบ้างแล้ว
อืมอืม
ไม่มากก็น้อยนะพอสมควรดังนั้นเนี่ย ยังมองว่าผลกระทบของตลาดเนี่ยไม่ถึงขั้นจะเป็นแบบ Black Monday ที่เกิดขึ้นสิงหาคมเป็นปีที่แล้วนะไม่คิดว่าเป็นแบบนั้น
ครับ
แต่ทีเนี้ย
ครับผม
อ่ะก่อนเราจะแยกย้ายกันไปนะกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยหน่อยได้ไหมคุณแบงค์
อืมน่าสนใจไม่แพ้กัน
เออมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนเหมือนอาจารย์อาจารย์ของพวกเรานะดร.นิเวศมาโพสต์ว่า เห็นแวบๆเหมือนกับว่าจะ อาจจะพิจารณาขายหุ้นไทยอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ๆก็แปะบอกว่าไอ้ที่มีอยู่ น่าจะขายเพิ่ม แล้วก็ควรจะถอดใจแล้วออกจากตลาดหุ้นไทยเพราะปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยลงลึกกว่านี้ นั้นมีค่อนข้างเยอะ ก็เมื่อวันศุกร์ผมมีคุยกับ พี่เนาในรายการ Money Chat คู่กับดรออสตินจาก InnovestX แล้วก็มีได้คุยกับ นักลงทุนนะ ชื่อดังๆของเมืองไทยเนี่ยหลายๆคนทั้งในแง่เทคนิคแล้วก็ วี ไอ จนกระทั่งมาเนี่ยได้เห็นข่าวของอาจารย์ ได้ได้เห็นบทความของอาจารย์นิเวศดูแล้วมันดูเสียงเดียวกันตามกันไปหมดเลยว่าหุ้นไทยเนี่ยดูไม่น่ารอด ดูแล้วก็การเริ่มต้นของการลงอาจจะเริ่มคล้ายๆกับ คล้ายๆกับตลาดหุ้นโลกก็คืออาจจะเริ่มลงแรงในสัปดาห์นี้ด้วย ผมมีข้อมูลอันหนึ่งคุณเจษเนื่องจากว่าวันศุกร์เนี้ยมันคือวันทำการสุดท้ายของเดือนมกรา ผมให้คุณทายว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ย year to date นะ performance ของเราเนี่ย ติดลบเห็นติดลบอย่างเงี้ยเราติดลบเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลกคุณรู้ป่ะ
เหรอไม่ไม่รู้เลยอันดับลบหนักที่สุดของโลกเลยอย่างนั้นหรือเปล่า
เราลบอันดับสองของโลก อันดับหนึ่งคือฟิลิปปินส์
อือหือ
ฟิลิปปินส์ลบหนึ่งเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราลบหนึ่งเดือนประมาณ หกจุดห้า
อืม
หนักจริง แล้วมันไม่ใช่หนักแค่ไทยด้วยนะ พอไปดูฝั่งอาเซียนอีกประเทศหนึ่งอันดับสามที่ลบหนักลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ คือมาเลเซีย
อ่าอย่างนี้ก็ได้ไหมมันมันก็
นั่น
เป็นการปรับตัวลงทั้งภูมิภาคพูดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ปัจจัยเสี่ยงภายในแล้ว มันเหมือนต่างชาติเห็นอะไรในอาเซียนเหมือนกันไหม ไม่งั้นเขาก็คงไม่ขายสามประเทศนี้ไหม คุณมองว่าปัจจัยเสี่ยงมันมีอะไรบ้าง หุ้นไทยอ่ะทำไมเขาถึงขาย
ปัจจัยเสี่ยงหุ้นไทยอะอันที่ผมเห็นเป็นเรื่อง fund flow เป็นหลักเลยพี่แบงค์ไอตัว
อืม
เอ่ออะไรนะกอง แอล ที เอฟ ใช่ไหม เขาบอกว่ายังเหลือค้างอยู่อ่ะ อีกเกือบสามแสนล้าน เออตอนแรกบอกสี่แสนตอนนี้เหลือต่ำสามแสนแล้วเหรอ
ครับ
แอล ที เอฟ
<chuckles> สงสัย เอ็น เอ วี ลง <chuckles>
คุณคุณขายไปหรือยังอ่ะบอกมอบตัวมาสักที
ผมหมดเลย ผมไม่เหลือแล้วขอโทษจริงๆ
อ่ะ คุณขายวันไหน
ผมขายวันแรกเลยครับ
โอ้ยตายแล้วขายวันเดียวกันเลย ผมขายวันจันทร์เปิดทำการแรกอ่ะของปีอ่ะ
<laughs> ขอโทษ อืม
เออ
อืม
แต่ คือเพราะฉะนั้นมันตอนเนี้ยเขาเรียกว่า ตลาดเนี่ยเข้าสู่ในภาวะที่แบบ อะไรนะหวาดกลัวสุดขีดแล้วนะ
ใช่
เออ
ใช่ อือฮึ
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะก็เป็นภาวะ ประมาณนั้นได้เลยนะประมาณแบบว่า
ใช่
ลบสุดขีดแล้วเหมือนกันอืม
อ่ะ ถ้ากางกันเป็นเรื่องเหตุผลหน่อยนะ ผม ผม ผมอ่านคำสัมภาษณ์ของ อ่า คุณเศรษฐพุทธ ผู้ว่าแบงก์ชาติอ่ะ ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ไว้แล้วมันก็แบบแอบขัดใจนิดนึง อ่า สภาพัฒน์ป่ะ บอกคาดการณ์ gdp จะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แบงก์ชาติประมาณการ gdp ไทยปีนี้ประมาณ สองจุดเก้า แล้วก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็บอกว่ามีความเสี่ยงขาลงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจจากกรณีที่สงครามการค้าจะเริ่มต้นขึ้น แต่เห็นว่าที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดสองห้า เนี่ย สมควรแล้วควรจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับนี้ คุณฟังเอาแค่อย่างเงี้ย คุณรู้สึกมันมีความย้อนแย้งไหม คือมีความเสี่ยงขาลงของเศรษฐกิจ เงินเฟ้อก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่ดอกเบี้ยบอก สองจุดสองห้า บอกว่าโอเคแล้ว ผมรู้สึกไม่ลดดอกเบี้ยหน่อยเหรอ ไม่ช่วยเศรษฐกิจไทยหน่อยเหรอ อันเนี้ยผมคิดว่านักวิเคราะห์หรือว่านักลงทุนอาจจะแบบ รู้สึกขัดใจนิดๆ คือเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ควรจะเห็นอะไรกระตุ้นหน่อยไง พอโยนหินถามทางไปที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของ อ่า กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังก็บอกก็เนี่ย ดิจิตอลวอลเล็ต เราก็ลดลงมาเหลือกลุ่มเปราะบางแล้วไง พวกคุณมากดดันบอกว่า ไม่อยากให้หนี้ต่อ gdp มันสูง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้งบประมาณอย่างจำกัด ไม่ใช่ว่าอัดฉีดมีอะไรก็พึ่งภาคนโยบายการคลัง มันเหมือนกับรัฐบาลกับแบงก์ชาติมันโยนหินโยนบอลน่ะ โยนเผือกร้อนกันอยู่ คุณวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงบ้างอะ
แหมก็เหมือนกับโดยกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องอยู่กันไปอย่างนี้แหละจน ปีหน้าใช่ไหมปีหน้าก็คงจะมีการเปลี่ยน วาระตามวาระว่าไป แต่ทีเนี้ย เอ่อ กลับมาที่ตลาดหุ้นไทยนะ คือไอสถานการณ์แบบเนี้ยที่ ทุกคนแบบมองลบมองลบกันไปหมดเนี่ย เนี่ยผมพูดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยบวกในเชิงเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันนะ คนฟังทาง X แล้วอาจจะแบบขมวดคิ้วว่าเอ๊ะมันมีด้วยเหรอ แต่มันมีจริงๆนะ
อ่ะไหนบอกมาสิมันมีอะไรบ้าง
อืม อย่างอย่างแรกเนี่ยก็คือผมก็มีได้มีโอกาสไปพบปะนักลงทุนที่ลงทุนบนบนแพลตฟอร์ม Finnomena เนี่ยนะ ที่เป็นเอ่อทางฝั่งภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ย เอ่อรวมไปถึงได้ไปเจอเอ่อ ประธานของบอร์ดของเอ่อตัว ตัวที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งในสามของประเทศด้วยนะ ก็บอกเลยว่าไอ้ตัว
อืม
บี โอ ไอ อ่ะ บี โอ ไอ ก็คือการที่มีนักลงทุนเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ย ทำเรื่องขอเข้ามาลงทุน ในบ้านเราเนี่ยมันตัวเลขมันเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเลยในเดือนธันวา หลักส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากกรณีของ เรื่องจีนนี่แหละ ที่คนเนี่ยเขาทำเขาเรียกว่า China plus one ใช่ไหม China plus one ก็คือ ถ้าเกิดจีนจะโดนภาษีจากสหรัฐ ถ้าอย่างนั้นจีนเองก็จะต้อง มันคือยังไงนะต้องมามีการขยายฐานการผลิตไปในประเทศอื่นๆป่ะ China plus one นี่มันคือยังไงคือจีนมาหาฐานการผลิตในประเทศอื่นอย่างไทยอย่างนั้น
ใช่ใช่ถูกต้อง ก็คืออ่าถ้าใครถ้าใครมีจีนต้องต้องต้องหาที่อื่นบวกหนึ่งมาด้วยอ่าวิธีคิดมันอย่างนั้น
อ่า อ๋อสมมติสมมติว่าผมเป็นบริษัทใดก็ตามที่ไปจ้างจีนผลิตใช่ป่ะ
อือฮึ
เป็นอย่างนั้นไหม ก็ต้องหา
ใช่ก็คือก็ยังผลิตต่อในจีนเพื่อขายคนจีนแต่ถ้าคุณอยากจะผลิตกลับมาที่อเมริกาคุณต้องไปบวกหนึ่งประเทศที่
อ่า
ประเทศที่แบบว่าอเมริกาเขายอมรับอันนี้คือวิธีคิดอือฮึ
อ่า อ่ะสมมติผมเป็นรองเท้า Adidas อย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ถ้าจะผลิตในจีนอย่างเดียวแล้วส่งไปขายอเมริกาโดนภาษีแต่ถ้ามาผลิตในไทยในเวียดนามอาจจะโดนน้อยกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
เอ่ออันนี้อันหนึ่งที่เห็นก็คือภาคการลงทุนเนี่ยมา เอ่อเครื่องยนต์ที่สองก็คือตัวเลขการส่งออกเนี่ยต้องยอมรับว่า มันมาจริงๆนะตัวเลขเดือนธันวาเนี่ยก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ พวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยอ้าวเราก็มีส่งออกเหมือนกัน
อือฮึ
มันเราจะเกินดุลการค้าดีแล้วก็ยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวที่ต้องยอมรับว่า ก็ยังแบบเติบโตนะปีที่แล้วเนี่ยได้สามสิบห้าล้านคนนะนักท่องเที่ยว ปีนี้ก็มีลุ้นสี่สิบล้านคน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคือตอนเนี้ยเศรษฐกิจเนี่ยคนมองว่าแย่เหลือเกินถ้ามองว่าแย่จัดๆกำไรของจดทะเบียนบริษัทจดทะเบียนมันก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าเศรษฐกิจมันดีกว่าที่ทุกคนคิดล่ะขณะที่ตลาดช่วงนี้มันคงเป็นเหมือนลูกดิ่งอ่ะคือเดือดนะลุกลุกเป็นไป <laughs> คุณพิมพ์ผิดว่าลุกเป็นไปโหเขียนแต่น่ากลัว
<chuckles> เออ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน
ลุกเป็นไฟก็คือผมว่าก็คงแต่มันจริงๆมันลุกตั้งแต่วันศุกร์แล้วอะวันศุกร์อะเหมือนจะลงเยอะนะผมว่าไป
<chuckles> อืม
เออสัปดาห์ที่แล้วเราจัดงานไอตัว Hall of Fun กันนะหอเกียรติยศแล้วก็เจอผู้จัดการกองทุนเยอะก็มีคุยคุยกันนะก็เริ่มผู้จัดการกองทุนบ้านเราก็เริ่มมองว่าตลาดหุ้นไทยมันเริ่มจะลงลึกเกินไปแล้วอืม
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ถ้าเราหาเจอนะว่าคือมันก็มีบริษัทที่ถูกลดประมาณการกำไรต่อเนื่องแบบปูนซีเมนต์ไทยนะโอ้โหราคาลงแบบจำได้เลยก่อนผมเป็นก่อนผมจะมาตั้ง FINNOMENA อยู่ประมาณห้าร้อยตอนนี้อยู่ร้อยห้าสิบนะโหมันลดลดแลกแจกแถมนะยิ่งกว่า
ใช่
สองทับสองอีกนะเออแต่มันก็น่าจะมีบริษัทที่มันได้รับอานิสงส์จากเรื่องต่างๆที่พูดมาเมื่อกี้เนาะเรื่องการลงทุนเรื่องการส่งออกเรื่องการท่องเที่ยว
อืม ๆ ครับ
ผมว่ามันยังมีอยู่นะที่มันต้องมีการแบบ
อือ ๆ
เพิ่มประมาณการกำไรมันมีโอกาสอยู่ตรงนี้นะผมอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนเหมือนอาจารย์นะว่าแบบโอ้มันมันจะแย่ไปซะอาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่ามันแย่ไปซะทั้งหมดนะอาจารย์คงมองในภาพรวมของประเทศอ่ะ
อือฮึ ใช่
เออครับ
ๆ ๆ ๆ ก็เห็น เห็นอย่างงั้นเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วอะ ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่มองไปที่หุ้นรายตัวเนี่ย สภาวะ sentiment ตลาดถ้ามันแย่นะ แต่หุ้นเรามันยังแข็งแกร่ง มันก็คือโอกาส ก็ต้องหาโอกาสแบบนั้นน่ะให้เจอให้ได้ แต่ในแง่ของเศรษฐกิจไทยผมก็คิดว่า ผมก็คิดคล้ายๆอาจารย์นิเวศน์นะว่า อื้อฮือ มันอาจจะต้องการ catalyst จริงๆจังๆ แล้วก็เป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างมันก็มีนั่นแหละ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่ารัฐบาลชุดนี้เขาจะเป็นยังไง แต่ว่าอ่ะไปมองที่กราฟเทคนิคนิดให้นิดนึง ถ้าหุ้นไทยสัปดาห์หน้าปรับตัวลงมา ตรงไหนคือจุดที่น่าสนใจ อ่า
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เท่าไหร่นะ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่
อืม
จุดต่ำสุดของหุ้นไทยที่ทำไว้เมื่อตอนสิงหาวันที่เกิด Black Monday นะ วันที่ ห้า สิงหาน่ะ วันนั้นราคาปิดคือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แปลว่าหุ้นไทยอาจจะลงได้จากตรงนี้อีก แปดสิบ จุด แปดสิบ จุด โอ้โห คิดเป็นอีกประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย ก็ไม่ได้เยอะแล้วนี่
อืม
ก็ไม่ได้เยอะแล้ว ในมุมของผมนะ อ่ะ หลุดร้อยอ่ะ อ่ะ หลุดสามร้อยอาจจะเป็นไปได้ ตลาดอาจจะตกใจ
ครับ
เพราะว่าเล่นเรื่องทรัมป์ เล่นเรื่องอะไรกันเข้ามาด้วย แต่แถวแถว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าคนที่เทรดในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคนะ ผมคิดว่าตรงนั้น อย่างน้อยๆก็เล่นเก็งกำไรพอได้ ส่วนมันจะเป็นจุดต่ำสุดของรอบแล้วเด้งขึ้นไปได้หรือเปล่า ผมผมคิดว่าต้องใช้กลยุทธ์แบบพี่เจษอะไปหาตัวที่อ่า earning ยังโอเค มี earning surprise ปรับประมาณการโอเค ตัวมันเองไม่ได้ไม่ได้วิ่งตามเทรนด์ตลาดอย่างนั้น แข็งแกร่งมาก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าอย่างเงี้ยหาเจอผมคิดว่าจุดที่ลงมาก็น่าสนใจครับ
อ่ะก็สรุปนะเราคุยกันวันนี้นะเอ่อตลาดหุ้นโลกเจอประเด็นเรื่องอะไรนะภาษีนำเข้าของอเมริกายังตัดสินไม่ได้เพราะ
ครับ อืม
คุณแบงค์ไปศึกษามาว่าวันมันจะ effective วันอังคารเพราะฉะนั้นยังอาจจะมีโมเมนต์ที่แบบว่ายกเลิกกลางคันได้เกิดขึ้นมาแล้วต้องไปลุ้นกันถึงวันจันทร์แต่ว่าถ้าเก็บแบบนี้ถ้าไม่มีการย้อนหลังเนี่ยน่าจะเป็นผลแบบผลลบกับตลาดแต่ก็ยังไม่คิดว่าตลาดยังถึงเข้าสู่ช่วงขาลงสิ่งเหล่านี้
อืม อือฮึ อือฮึ
คิดว่าตลาดพื้นฐานยังแข็งแกร่งพอนะสัปดาห์หน้าก็ยังเป็นช่วงสัปดาห์ที่งบออกเรื่อยๆเช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทยนะก็เหมือนกันแหละ short term คงจะเดือดแต่ว่าไม่ได้เห็นว่าจะลงลึกและมองเห็นว่าน่าจะมีโอกาสลงทุนเกิดขึ้นถ้ามันมีการปรับฐานแบบนี้เนาะก็
ครับผม
สำหรับการเราที่เรามาจัด X Space ครั้งแรกนะตอนนี้มีคนฟังอยู่ประมาณสักสามสิบคนเนี่ยชอบไม่ชอบอย่างไรผมไม่รู้มันโต้ตอบเป็นยังไงนะเอาอย่างนี้แล้วกันช่วย retweet แล้วกัน
<laughs>
retweet จาก Mister Messenger นะผมเดาว่าพอตอนจบอ่ะมันจะไปอยู่ตรง Mister Messenger ถ้าเราได้เกินสิบ
เหรอ
retweet อ่ะเราลองมาอ่าหาเวลามานั่งคุยเรื่อง DeepSeek กันดีไหมอ่า
มันง่ายดีเนอะ มันไม่ต้องไปกดไลฟ์ใน YouTube มันไม่ต้องอะไร เออ กดแค่เนี้ย แล้วก็เป็นแค่เสียง นี่ผมก็นอนอยู่บนเตียงเลยนะ แบบว่าใส่ชุดนอนเรียบร้อยอาบน้ำเสร็จแล้ว
อ่า
ง่ายดี
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดผมบอกว่าพี่แบงค์มาคุยเรื่อง
ชอบ
tariff กันแล้วต้องแต่งตัวนี่ก็คงไม่มาถูกไหมมันก็แบบวันอาทิตย์ตอนเย็นนะจริงๆ
อืม
เอ่อทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ตอนนี้ได้ฟังเรื่องที่นักวิเคราะห์จะพูดกันเช้าพรุ่งนี้โอ้โหทุกรายการเลยเรียกได้ว่าเราเป็นผู้มาก่อนการเลยด้วยเทคโนโลยีนะแต่ว่ามาออกทางแพลตฟอร์ม X นั่นเองก็เกินสิบ retweet แล้วเราจะกลับมาใหม่ดีไหม
โอเค ได้
ครับ
โอเค ทุกคนครับ ขอบคุณมากวันนี้ แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ ซึ่งน่าจะต้องการแน่ๆนะ ดูแล้วทรัมป์เดือดแน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ